ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟซีทุกท่านนะครับ เอ็มยู ไนน์ Channel นะครับผม
ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้
บรรยากาศช่วงเย็นนะครับที่ลานปู่ปาริจิตยังอยู่ที่การรำอยู่นะครับ ยังอยู่ที่การรำอยู่นะครับ
ท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยนอละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานผู้สิลำลง ขอให้หงหงใจ โลกและภัยอย่ามาตอง
เป็นบรรยากาศ ยามเย็นนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะลุงพลก็กลับมาแล้วนะครับ
มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแต่
ลุงพลกลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้วิ่งผ่านตรงนี้นะครับโอ้โหรถตู้มัน
องค์ เจ้า จอมเงาพุทธองค์
นู่นนะครับรถตู้นะฮะ อ่าเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้
โอ้ถือถ้วยนะครับถือถ้วยรางวัลนะครับ
ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง
ถือถ้วยรางวัล
ขอทอ
ถือถ้วยรางวัล เอฟ ซี
งนั้นสรรเส
ลุงพลถือถ้วยรางวัล เอฟ ซี ผู้ใดว่าเสือเขียวนะ
เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋
ผู้ใดว่าเสือเขียวเตอ
ย
ลุงพลถือถ้วยรางวัลลุงพลถือถ้วยรางวัล ผู้ใดเสือเขียวอะ
ผู้ใด
วัยรุ่นบ่ ได้ถ้วยบ่มาเถอะไป ไปไป เอฟ ซี ไป ซีไป ไป เอฟ ซี นี่นะครับ เห็นลุงถือถ้วยนะครับสงสัยได้แชมป์นะครับผม ได้แชมป์บ่ครับได้แชมป์บ่เนี่ย โอ้โหผมว่าแล้วผมว่าแล้ว
ตายเยอะจริงๆ
เห็นถือถ้วยเห็นถือถ้วย โอ้
เดี๋ยวให้น้อง บอกว่าได้รางวัลอะไรนะครับ
โอ้โหชนะเลิศแน่เนี่ยถ้วยใหญ่
เฮ้ย ก็เอิ้นป้าแต๋นนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
คิมก็จะไปแข่งไอ้ เอ้า ถ้าเปิดรถให้เผลอ พูนป่าย่างขึ้นไปน้ำพูน ถ้าเปิดให้ยังเปิดรถนะ ถ้าผมเมื่อมาถ้าเปิดรถ
ลั่นมันลั่นมันลั่น
โอ้ย
โอ้เดี๋ยวรอป้ามานะครับเดี๋ยวรอป้ามา เอฟ ซี โห
ไปคิมเขาจะไปแข่งตะกร้อที่สว่างแดนดิน
เธอไปตามป้าอยู่ เธอไปตามป้าอยู่
เอามานี่มากุญแจรถนะ
อ๋อป้ายางเบิ้งเขาบ่
เออเขาไปเกี่ยวข้าวอื่น
ลงแขกนะครับพรุ่งนี้เตรียมลงแขกนะครับ เอฟ ซี บรรยากาศล่าสุด ขอถ้วยนะครับขอถ้วยขอถ้วยโหยินดีด้วยนะครับผม
จ่าเอ็มเล่นเปตองบ่
ยังนะครับ
แล้วใครเล่นเปตอง แล้วไม่เก็บมานะ
มาสิมาเล่นอยู่ส่วนไหนสิมาอยู่
โอ้ค่อยขับรถมาเขาก็ไม่ได้ดูแล้วเมื่อกี้เขาเหยียบ
อ่ะป้ามาแล้วป้ามาแล้ว
ขอบคุณครับ ครับ
เออน้องเอามาให้แล้วนี่นะ
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
แล้วเอามาให้อีกแล้วนะป้า
กินมาให้แล้วนี่นะ ชนะเลิศอันนี้นะอันนั้นรองชนะเลิศ
โอ้
อันนั้นน่าจะเป็นแข่งสองคนมั้ง
โห
อันนั้นแข่งสองคนเนาะ อันนี้แข่งสามคนทีม
เติมมา
เต็ม
แข่งเบตองเหรอ
เอา
เอ้าเพิ่งมาลุงตกขาวเลย
เอารู้เรื่องว่ารู้เรื่อง
เอาเรียกรูปอะไรยังไม่ต้องบอกนะ
รู้เรื่อง
ยังไม่ต้องบอกนะเขาเรียกอะไร
ฟุตบอลแล้วหงังสิ
เอาแล้ว
เส
สามคนน่ะ
ว่าได้มาโดน
ตะกร้ออ๋อ จำหน้าน้องไม่ได้น้องเปลี่ยนไป
คิม
น้องเขาหล่อขึ้นเยอะเลย
คิมเขาได้รางวัลชนะเลิศ
โอ้
ช่วยมาให้จะให้น้องเขาไปเก็บไหมหรือว่ายังไง
ให้ป้ากับลุงเก็บไว้
นั่น
สปอนเซอร์ใหญ่
มากนะครับ
สปอนเซอร์ใหญ่สปอนเซอร์ใหญ่
อืม
อ๋อ
ทีนี้คิมก็จะไปอีกสองทีม
เอาไปเก็บไว้ตรงร้านกาแฟเลยว่าจะได้โชว์เดี๋ยว
ทีนี้คิมก็จะไป
ที่
สว่างแดนดินพรุ่งนี้
ส่งไปสองทีมครับ
จะสนับสนุนขอสนับสนุน
อ่าโอ้ต่อยอดเห็นไหมมีการต่อยอดเนี่ย
ที่จัดที่วานอน
โอ้ไม่ธรรมดานะครับ
ป้ายแล้วด้วย
แต่เราไม่ได้ไปติกฐิน
ชนะเลิศนะครับผม
ไปซีกาเพิ่งมา
ครับ
ส่งส่งรูปให้ป้าในไลน์นะ ป้าลงเฟซหน่อย
ต้อง add ใหม่นะครับ
add ใหม่
เปลี่ยนไลน์ครับ
เป็นไลน์เหรอ
อืม
เฮ้ย สาวหลายผู้สาวหลาย
อ๋อไม่เอาเครื่องเครื่องนั้นใช่ไหมที่ว่าเครื่องเสียใช่ไหม
แอดเป็นมันมัน
คิม
เออ
แอดคิมนะครับผมแอดคิม
ครับจำได้ไหมที่เขา
มือตบบ่เนี่ยมือตบบ่เนี่ยโอ้มือตบ
เขามาแข่งกันตรงเนี้ย
มือตบมือตบ
สกลแข่งได้รางวัล
มือตบนะครับเนี่ยแอดคิมนะครับ
เร่งเลยวันนี้
สุดยอดเลยโอ้มา
โอ้เดี๋ยวขอ ขอไปดูถ้วยใกล้ๆหน่อยนะขอไปดูถ้วยใกล้ๆหน่อย เอฟ ซี โอ้
ตาดูตา
โอ้พี่ลูกตะกร้ออยู่ข้างหลังนะเอ็ม
เอาชูนะชูนะ
เฮ้ย
คือคือ
ให้น้องเขาเถอะให้น้องเขาให้น้องเขา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้น้องเขาให้น้องเขา
โอ้สุดยอดเลยเอาลูกเขานั่งมาได้
ครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
นี่หา เอฟ ซี มาตั้งไกล
อ๋อ
ครับ
นี่คือรางวัลที่น้องเขาได้นะครับ
สวัสดีค่ะ
รางวัลชนะเลิศนะครับ
พอดี น้องเขาน้องเขา
สีมาอีกนะครับ
แข่งตะกร้อชนะกันเลยถ้วยมาให้
ถ่ายรูปให้เพื่อนหน่อย
ผมถ่ายให้ก็ได้ครับเสือแปรข้ามฝีมีบล็อก
เดี๋ยวผมโอ้พามาทั้งวี่ทั้งวัน
ตรงกลางไหมคะตรงกลางได้เลย
เป็นเป็นของอำเภออะไรนะ
อันนี้เขาจัดโอเพ่นครับไปแข่งที่อากาศ
อ๋อแข่งที่อากาศโอเพ่น
ใช่ครับ
ได้ที่หนึ่งนะครับ รุ่นโอเพ่นนะครับ ใครมาก็ได้
ไม่จำกัดไม่จำกัด
ไม่จำกัด
ทีมทีมชาติมากเลย
สองสองแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกโอ้ฟาดใส่กันอย่างเดียว
ก็
พี่ที
ถือไงไอ้
ถึงกันมานอน
เอานี่รูปปกน้องเออ
อ่าสวยสวยสวย
สวยสวย
ครับคือเอากล้องอยู่ไหม
สุดยอดเจ๋วมากแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกอีกคนนึงล่ะ
โคกนะ
ครูมาก
ไม่เรียกโคกซะเลย
เรียนอยู่อุดร
อ๋อเรียนอยู่อุดร
ผมกลับบ้านวันหยุดครับ
อันนี้ก็เรียนอยู่อุดร
ครับ
วิทย์ราชภัฏอุดร
มกีฬาครับวิไลพละ
ได้พละกุจับ
อยู่อุดร
อ่าอยู่ทางกุจับทางสนามบิน
วิไลพละนี่แมนบอลเขาตีบอลบ่
เออมอลพ่อใกล้ๆก็โรงแรมนภาไร่นะ
ครับ
โอ้แต่ว่าบ้านอยู่บ้านนอน
บ้านอยู่นี่ครับห้วยน้ำเที่ยง
อ๋อห้วยน้ำเที่ยง
เราเดินทางตอนเย็น
ประสบความสำเร็จนะครับ ให้ไปได้ทีมชาติอืมซ้อมดูดูซ้อมดูดูเป็นเป็นเป็นตัวยังนี่ตัวตัวคาวอ่ะตัวตี
ตัวชมครับ
ชงชงนะครับผม
นอนเนี่ยเป็นเรื่องหลังที่ผมนอนเนี่ยไอ้ทีแอนยูเรื่องฝันเต็ม
ไปซ้อมนะครับให้เหมือนพี่โน้ตพี่โน้ต
มีป้าป้ากับ
โน้ตตีนตะขอ
ไอ้นอนเล่น